พร้อมไหม
โอเคพร้อม ปอเวลาเล่นอย่าก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวนะไม่เห็น ไป
นี่กูแย่มากเลยใช่ไหมเนี่ย กูทำลายความเป็นเพื่อนของเราอ่ะ กูทำให้มึงเครียดใช่ไหม
มึงไม่ได้ทำอะไรเลยมาบ่นอะไรเนี่ย
กูทำ
มึงไม่ได้ทำ
กูเห็นเวลามึงคุยกับกูอ่ะ มึงจะต้องกัดฟันตลอดเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
ตอนกูรู้จักมึงอ่ะ ฟันมึงเคยยาวกว่านี้นี่ มึงกัดมันบิ่นหมดแล้ว
มึงสังเกตฟันกูด้วยเหรอ
ก็ใช่ดิ
มึงหาอะไรกินหน่อยฮะ มึงบ้าหรือเปล่า
โอ้ย กินไม่ลงหรอก กูคงยัดอะไรไม่ลงไปในคอกูหรอก
เดี๋ยวกูหาอะไรกระทงให้มึงกินไป
นี่มันไก่ของป่นของน้ำหวานนี่
โอ้ยน้ำหนัก
โถน้ำหวาน ป่านนี้ยังจะกินอะไรวะ
โอ้ยมึงอะไรจะกินอะไร น้ำหวานน่ะเขากินได้ วันนี้เขานั่งกินกับหนุ่มไฮโซที่ไหนแล้วก็ไม่รู้มึงยังจะไปห่วงเขาอีก มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้ยินอ่ะ แล้วมึงช่วยเป่าหูกูหน่อยดิ เฮ้ย เป็นโรคหูอื้อ ไขรันกำเริบด้วย น้องน้ำหวานเขารู้ว่ากูเป็นโรคนี้ กูแพ้ทุกอย่างเลย ขนาดน้ำหอมของเขากูยังแพ้เลยอ่ะ เวลาน้องน้ำหวานจะต้อง ใช้น้ำหอมเขาต้องมาเอาโรออนของกูไปทา
บ้าตาย
ทำไมเนาะ
มึงดีขึ้นยังเนี่ย
กูบังคับตัวเองไม่ได้ เคยไปพบหมอโรคจิต ไม่ใช่จิตแพทย์ เขาบอกว่ากูเป็นวิกลจริต เขาก็ไล่พวกมาอย่างหมา
สมควรละ
ผมใช้ชีวิตอยู่กับใครบนโลกนี้ไม่ได้แล้วไอ้เลิศ
โอ้ย มึงก็ไปเชื่อหมอเขาหมอแม่งก็มั่ว
ชีวิตกูน่าสงสารจังเลย
สงสารห่าอะไรล่ะหมอแม่งก็มั่ว คนจะคบกันขึ้นอยู่คนสองคนไม่ใช่หรอ ไม่เชื่อหมอแม่งมัน
กูจะใช้ชีวิตที่เหลือต่อไปยังไง
ก็ใช้ไปดิ
นี่ถ้าตอนนี้กูอายุ70-80ก็ดี แต่นี่กูเพิ่ง20เอง กูจะอยู่ยังไง
20ไม่ดีหรือไงฮะเหลือตั้งนานไอ้ห่ามันจะ70-80เดี๋ยวก็ตายละ20เนี่ยแล้วก็ไอ้น้องน้ำหวานเนี่ย6 เดือนไม่ใช่หรอ มึงไวๆเหรอคบเป็น10 ปี โอ้ มึงก็เริ่มใหม่ดิอาจจะเจอเจ๋งๆกว่าน้องน้ำหวานมึงก็ได้มึงรออะไรวะ
เริ่มใหม่ยังไง กูต้องไปเรียนใหม่เหรอ
เออไปเรียนใหม่ก็ได้ มึงไปบวชก็ได้ไปบวชสักหลายๆพรรษาเลยจะได้สงบสติอารมณ์ซะมั่งมึง
ใช่ บวชใช่ ธรรมะจะช่วยกูได้แน่เลย
มึงทำอะไรกัน
ถ้า หลวงพ่อครับโทรหาน้องน้ำหวาน จะช่วยถือหมอนให้กูไง
เราทำอะไร โอ้ยกูจะบ้า
รอแป๊บเดียวนะจ๊ะ
จบ
จะบ้าตาย
เบอร์ยาวมาก
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ปอระวังเลอะเทอะ
นี่ก็เลิกพอกันนะ
บอสก็ยังเลอะเทอะยังแนม ไม่คมอยู่ยังจะมีจังหวะไม่คมปอ
ครับ ครับ
เศร้าได้แต่อย่าเสียงเบาพอปอเล่นอย่างเงี้ยแล้วมันอึดอัด
จำชื่อเรื่องไม่ได้ กลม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 
แล้วมึงปิดปากปิดทุกอย่างก้มร้องไห้แล้วมึงปิดปากใครจะไปดูแกวะอย่าเล่นคือนี่ของโปรดของน้องน้ำหวานแล้วกูจะอยู่ยังไงปอรู้สึกไงคือถ้าปอเล่นเศร้าได้เนี่ยของโปรดของน้องน้ำหวาน แล้วเขาจะอยู่ยังไงวะเขาจะกินได้ยังไงคือสามารถมันได้หมดเลยแล้วจังหวะต้องคมตอนนี้จังหวะของปอลาก ลาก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 แปลว่าอย่างเช่นเนี่ย เธอแล้วเราไม่รับไม่ส่งมันกลายเป็นพอมาย้วยแล้วพอแบบมา
ย้วย
เธอหา
แล้วกดอะไรก็ไม่รู้
น้ำหวาน น้ำหวานแล้ว ธรรมะช่วยเราได้มันเล็กไปหมดเลยคือถ้าเกิดปอจะเล่นไอ้มุกธรรมะช่วยเราได้ บวชเหรอเข้าท่า ธรรมะช่วยเราได้ หยิบมาโทรไปไหนวะโทรหาน้องน้ำหวานให้เขามาช่วยถือหมอน มันคมแต่ถ้าเกิดสมมติเฮ้ยถามหวานให้เขามาช่วยถือหมอน
อีกนิดนึงน้ำลายไหลลงมาแล้วว่ารู้ป่ะ
แล้วเรา ในจังหวะนั้นมันเป็นจังหวะของบอสที่มันต้องพูดว่าโอ๊ยกูจะบ้า ตึ้งจบแต่เนี้ยมันจบเรื่องไม่ได้เลยมันการ โอ๊ยกูจะบ้านี่ก็ งงเข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ
ข้อดีคือสองคนนี้ get ความหมายมันเร็ว
อืม
get ความหมายเร็วแล้วก็ บอสจำบทได้ก่อนปอนะ แต่ปอบทยาวกว่า
อ๋อ
ซึ่ง พอทั้งคู่เนี่ยจำบทจากความ
เข้าใจ
เข้าใจอ่ะ แล้วเสริมในจุดที่ตัวละครเข้าใจมี react ในแบบที่ตัวละครเข้าใจอ่ะ
อืม เราว่ามันยืดไปนิดมันย้วยเพราะแบบปอย้วยแล้วก็การเปลี่ยนอารมณ์จาก คือมันควรจะมีความแบบ คือนึกว่าการเปลี่ยนอารมณ์ให้มันคมอ่ะยังไม่มี
คือตอนนี้ด้วยความที่ มันย้วยไปหมดอะลูกมันเลยเละเทะ
อืม
การเล่นไม่ว่าจะละครเวทีหรือภาพยนตร์ทุกอย่างย้วยไม่ได้เลย ถ้าสมมุติว่าคุณมาแบบ คุณอย่างเงี้ยร้องไห้อยู่เนี่ย กูเนี่ยไปหาหมอจิตแพทย์มา
เฮ้ย ไปบวชหลายๆพรรษาเลยป่ะจากเรื่องเหรอ
กูไปหาหมอจิตแพทย์มาเมื่อกี้ที่ปอเล่นนะ เขาบอกว่ากูเป็นวิกลจริตนะแล้วเขาก็ไล่กูจะไม่ออกมากูเล่
โอ้
มันไม่มีอะไรเด่นเลยอะในทั้งหมดเนี้ยแล้วถ้าแบบว่า
ย เออ
เนี่ยเฮ้ย กูไปหาหมอจิตแพทย์มาโทษท่านผู้ชมนะคะอันนี้เป็นบทละครเขาบังคับให้พูดกูมึงนะคะอ่ะ เด็กไม่ต้องการจะพูดค่ะคุณครูบังคับให้พูดเองเพราะมันอยู่ในบท แล้วแบบว่าเนี่ยกูไปหาจิตแพทย์มาเขายังบอกเลยว่ากูเป็นวิกลจริต
โอ๊ย เรื่องคนสองคนมันคบอยู่ที่สองคนไปเชื่อทำไมล่ะหมอ นึกออกปะบอสก็ต้องแบบ ปึ้ง
ครับ
ส่งมาขัดเขาให้มันคมเป๊ะอันนี้โอ้ย ย้วยกัน
ฟังมานานแล้ว
ฟังมานานแล้ว
น้องน้อยน้องน้อยน้องน้อย
นะ คือสองคนเนี้ย แก้อันต่อไปก็คือแก้เรื่องความคม นะคะทำความคมให้เกิดทำสิ่งที่พูดสิ่งที่สื่อสารให้ชัด อย่าเลื้อยอย่าย้วยแค่นั้นเองอย่า จะต่อเติมเมื่อกี้ที่ครูบอกต่อเติมต้องต่อเติมเป็นคำมั่นใจไปเลยอย่าต่อ
ตัดติดงองแงง
อย่าติดแบบย้ายลวงไปเข้าใจป่ะ
ของบอสเลยไหม
แต่ชอบตอนเป่าหูมาก
ตอน
นั่งแบบไม่มั่นใจ
ที่บอสแบบว่าเล่นอะแล้ว react ของบอสมีแล้วก็อยู่ในเรื่องเยอะมากแต่มันไม่ชัด ว่าไอตัวละครตัวเนี้ย รู้สึกตัวละครนี้ไงคือเห็นแหละแต่ว่า up ขึ้นมาให้มันชัดขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยหรือแบบ
คำว่าอัพชัดขึ้นไม่ใช่ทำท่าเยอะขึ้น
อืม
รู้สึกต้องการมากขึ้นเช่น
อืม
ถ้าเกิดเมื่อกี้ react ของบอสเป็นอย่างนี้บอสจะให้เขากินใช่ไหมลูก เราคาดหวังว่าให้เขากินใช่ไหมมันจะได้เงียบหูมันจะได้เคี้ยวอะไรสักอย่างฉันจะได้เงียบสักอย่างใช่ไหมพอเขากำลังจะกินเขากำลังจะเคี้ยวเงี้ย แล้วของบอสเมื่อกี้มันคือกินดีวะกินดีวะกินดีวะมันคืออย่างนี้มันเลยการ react เป็นโอ้ยมันไม่กินแต่ถ้าเกิดสมมติ react มันคือกินกินมันจะกินแล้วกิน
เห็นไหม
เข้าใจไหมฉะนั้นไอ้ความ react มันจะไม่มาถ้าความต้องการไม่ใหญ่อย่าเล่นที่ react เล่นที่ความต้องการอยากให้ react ใหญ่ความต้องการใหญ่ เข้าใจ ปอด้วยเหมือนกันปอทั้งหมดอะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้มีความต้องการอะไรมี reaction ดีมากแล้วทำยังไงก็ได้ให้มันคม เท่านั้นเองพี่ยงมีอะไรไหม
ไม่มีครูพูดหมดแล้วเห็นด้วย
โอเค แยกย้าย